ตัด เชือกสองเส้นทิ่มหัวมันลง นี่คือด้ามเข็น นั่นคือล้อ ล้อมีสี่อัน นอกนั้นทำลายใหม่เลย
สวัสดีพี่เลิงด้วยสวัสดีพี่เลิงสวัสดีพี่ป้อด้วย เมื่อวานพี่ป้อสั่งอะไร
พี่ปอสั่งว่าไงครับ กางออกมานะครับ กางออกมานะครับ อ่ากางให้ดังแกลก กางให้ดังแกลก กางกางกาง
สอบเก่งมากเลย
กาง วิธีใส่ล้อหน้านะครับ ใส่ล้อหน้าใส่ล้อหน้า
สังเกตล้อหน้า
จะมีเขี้ยวครับมีเขี้ยวมีเขี้ยวมีเขี้ยวนี่นะครับ แง่งตรงนี้นะครับอ้ามันออกนี่
นี่คือล้อหน้า
ครับ
แล้วก็เสียบเข้าไปครับ สองข้าง
อ่าบีบบีบบีบอย่างนี้ครับ ตัวนี้ขึ้นนิดหน่อย ดัน เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ ล้อหลัง
ล้อหลังมันจะเป็นมีเบรกสีแดงๆนะฮะ นี่คือล้อหลัง
ล้อหลัง จะมีสองตุ่มนะครับสองตุ่ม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 มีตุ่ม ข้างละตุ่มอ่ะอันนี้ก่อน บีบนี้เข้าไปนิดหน่อย แล้วก็ดัน ปึ๊กเสร็จ บีบเหมือนเดิม ปึ๊กเสร็จ วิธีการใส่ด้ามเข็น
นี่ ด้ามเข็นนะครับ
ด้ามนี้สามารถทำให้ สั้นหรือถ้าปกติยาวลงมา
ปรับได้สองระดับ เดี๋ยวค่อยปรับ
เสียบ
เดี๋ยวค่อยปรับ เสียบเข้าไปก่อน
ต้องสังเกตให้ตัวนี้อยู่ข้างบนนะครับ
รูนี้
ตัวนี้อยู่ข้างบน
ใส่มันพร้อมๆกัน สองข้างนะ
ใส่สองข้างครับใส่สองข้าง ตบลงไปเลย เสร็จแล้วครับ ปรับสูงต่ำครับ บีบตุ่มสีแดงข้างๆข้างซ้ายข้างขวา อ่า
โอเค
ถาดตัวนี้นะครับเวลาเราจะ ถาดตัวนี้เวลาจะเข็นด้านหน้า
โอเค
เราต้องบีบตัวนี้สองข้างปรับ เพื่อความตรง ถ้าสมมติว่าจะเข็นเข็นด้านด้านหน้า ปึ๊บ เราต้องเปลี่ยน เปลี่ยนให้ถาดให้ตรงนี้อ่า ท่านี้นะครับ
ถาดถาด
ก็เวลา เปลี่ยนมาด้านนี้ ต้องหมุนตัวนี้ให้ตรง
ใส่ถาดหน่อย
ที่ใส่ถาดนะครับจะมี อยู่สองล็อกตรงนี้ตรงกลาง เราก็วางถาดเข้าไปนะครับ ถาดจะเป็นเชือกอย่างนี้ครับร่องมีร่องครับสองร่องอย่างนี้ครับสองร่อง เวลาใส่เข้าไป แล้วก็เอาตัวเขี้ยวนี้ เกี่ยวตรงนี้เกี่ยวตรงนี้ด้านหนึ่งนะครับ ด้านหนึ่งแล้วเราก็ดันลงไป เสร็จ
ปรับนอนปรับนอน
วิธีปรับนอนนะครับ จะมีเหล็กอยู่ด้านหลัง เหมือนรูปตัว วี นะครับเราก็บีบเข้าไป บีบแล้วก็ปล่อยครับจะเป็นระดับระดับเป็น step step สองสามเวลาขึ้นเราก็ดันขึ้นไป ไม่ต้องทำอะไรครับดันขึ้นธรรมดา
พับเก็บ
เวลาพับเก็บนะครับ พับเก็บเราต้องมา มันจะมีตัวล็อกอยู่นี้ด้านหนึ่ง
เอาขึ้นก่อน
เราต้องเอาตัวล็อกนี้ขึ้นก่อน แล้วเราก็ใช้ขาเหยียบตรงนี้ข้างล่าง แล้วมันก็จะ หุบเอง ตะกร้าตะกร้า เสียไปเรียบร้อยแล้ว ใส่ตะกร้าข้างล่างนะครับตะกร้าข้างล่างตะกร้าเก็บของข้างล่างครับ เป็นกระดุมแป๊กนะครับ ใส่บีบเข้าไป เขาเก็บ ล็อก
เดี๋ยวรอเช็คข้าวแล้วกันนะ